สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงโรค ED เคยได้ยินกันไหม Erectile Dysfunction ก็คือภาวะนกเขาไม่ขันว่าง่ายหรือถ้าเกิดทางการแพทย์ทางชื่อภาษาไทยก็คือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ แต่พูดถึงเสื่อมมันก็แบบน่ากลัวปะเอาหย่อนก็พอหย่อนสมรรถภาพทางเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือผู้ชายเราเป็นกันเยอะมากค่ะ ก็คือแบบแต่มาพบหมอน้อยมากนะ ส่วนใหญ่มาพบหมอไม่เกิน 1% ค่ะ แต่จากการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเอาผู้ชายเนี่ยสถิตินะ อายุ 40-70 ปีนะคะ เอามา 1,250 คนเนี่ย ในประเทศไทยเราพบว่าเป็นภาวะED เนี่ย คือแบบนกเขาไม่ขันเนี่ยสัก 43% แต่ถ้าอเมริกาสูงกว่าเราค่ะ โชคดีอเมริกาสูงกว่าเราเพราะเขากินอาหารนะ เนื้อนมไข่ทั้งนั้นเบเกอรี่ทั้งนั้น อันนั้นเขามีภาวะED เนี่ย erectile dysfunction เนี่ยถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 52% แต่จากทั้งหมดเนี่ยจากทั้งประเทศไทยหรือทั้งทั่วโลกเนี่ยก็มาพบหมอกันน้อย เพราะทุกคนแบบเขินไม่กล้ามาปรึกษา แล้วมันมีหลายดีกรีนะ เพราะบางคนแบบว่าเป็นแค่เล็กน้อย บางคนเป็นมากเลย เล็กน้อยคือยังแข็งแบบปึ๋งๆบ้างสามารถสอดใส่ได้ แต่แบบว่าทำได้ไม่จบกิจว่าง่ายนิ่มไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนแบบ ไม่แข็งเลยอ่ะไม่สามารถสอดใส่ได้เลย นี่คือดีกรีที่รุนแรงเลย คือแบบมะเขือเผาตลอด หรือบางคนมันพอบึงบึงบึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ดีกรีที่เป็นนะคะ ซึ่งเราต้องมารู้กันก่อนว่าอวัยวะเพศชายเนี่ย penis เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับลำก้อนเนื้อใช่ไหมแต่มันเขาเรียกว่าเป็น blood filling tissue คือมีเลือดมันเลี้ยงแล้วมันก็จะเป่งขึ้นมาเลยพองขึ้นมาเลยขยายขนาดได้ เลือดที่มันพองเนี่ยมันมีลำของอวัยวะเนี่ยมันจะมี corpus cavernosum 2แท่ง แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยเป็น corpus spongiosum ก็คือเป็นที่ท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะอันอยู่ใน spongiosum แต่ cavernosum สองข้างเนี่ยมันจะเป็น filling tissue ให้เลือดไปเลี้ยงได้ดีมาก นะคะ งั้นเลือดที่ขยายเนี่ยเป็นหลอดเลือดแดงนะ แล้วเลือดก็เข้าไปเลี้ยง แล้วก็พอมันพอเข้าไป fill อยู่ข้างในเต็มมันจะไปเบียดกดทับหลอดเลือดดำเลือดไม่ไหลกลับจนคุณกิจภารกิจเสร็จสิ้นก็ค่อยฝ่อลงเหี่ยวลงอะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งบางคนก็บอกว่า เอ้ยแล้วมันตามหลักแล้วมันเกิดจากอะไรหรอทำไมคนนี้ถึงมีภาวะED ขึ้นมาได้นกเขาไม่ขันได้ เราต้องมารู้กันก่อนการแข็งตัวของผู้ชายเนี่ยมันมีได้3 mechanism แรกก็คือ ช่วงหลับ นอนหลับอ่ะ แล้วแข็งตัวเนี่ยโดยที่มันเป็นเหมือนกับเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคืนหนึ่งจากการศึกษาเนี่ยแข็งประมาณ 4-6 ครั้งนะใน1คืนนะถ้าคุณหลับไปเนี่ยจะมีการแข็งตัว 4-6 ครั้งของ penis นะคะ ครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก 15-30 นาทีอ่ะ แล้วก็ถ้าเราจะรู้ตัวคือแข็งตัวตอนเช้า ตอนเช้ามามันปึงปังมันแข็งขึ้นมา ถ้าคนที่ยังมีการแข็งตัวตอนเช้าอยู่เนี่ยก็คือหลอดเลือดคุณดีว่าง่ายๆก็คือยังแข็งตัวได้อยู่อันนี้เป็นภาวะธรรมชาติเลยตอนนอนหลับ ข้อที่2ก็คือ mechanism ที่2ก็คือ เมื่อคุณเห็นสิ่งเร้าแบบโอ้โหสาวๆสวยๆแต่งตัววับแบมแบมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระตุ้นสมองค่ะส่งไปที่ไฮโปทาลามัสกระตุ้นมาที่ไขสันหลังสมองส่งไปสิ่งเร้ากระตุ้นที่ไฮโปทาลามัสมากระตุ้น spinal cord ให้แบบเลือดไป fill ที่อันนั้นปึ๋งขึ้นมาเลยมา fill ที่ penis มากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นภาวะที่ได้รับสิ่งกระตุ้น ข้อที่3ก็คือเป็น reflex อันนี้ไม่ผ่านสมองเลยค่ะก็คือเมื่อกี้คือเห็นแล้วเราคิดตีความผ่านสมองมาที่ spinal cord กับไขสันหลังเราอันนี้คือเป็นเหมือนกับผ่าน reflex อย่างเดียวเลยเป็นไขสันหลังอย่างเดียวเลยที่จะทำให้แข็งตัวได้ก็คือเช่นไปสัมผัส อยู่ดีๆไปมีคนมาสัมผัสที่ตรงนั้นซึ่งฉันไม่ได้คิดอะไรเลยแต่มาสัมผัสตรงนั้นมันผ่าน reflex ค่ะผ่านไปที่ spinal cord มันก็ทำให้ปึ๋งขึ้นมาได้งั้นก็คือ3 mechanism นี้ตอนนอนหรือมีสิ่งเร้าหรือเป็นการ reflex จากแค่ spinal cord ไม่ผ่านสมองมันก็ปึ๋งขึ้นมาได้ค่ะแต่อะไรอะทำให้3ปัจจัยนี้มันหายไปเนี่ยทำให้เกิด ED เนี่ยก็คือโรค ภาวะทั้งจากกายและใจเขามีการศึกษาคือเกิดได้ทั้ง2ปัจจัยเลยค่ะคือมีภาวะโรคทางกายกับภาวะทางจิตใจแต่สิ่งที่พบเยอะสุดคือโรคทางกายค่ะ 70-80% เลยค่ะของภาวะ ED ทางใจยังแค่นิดเดียวแต่ก่อนคนเขาคิดว่าเฮ้ยเป็นทางใจไหมถึงไม่แข็งแท้จริงไม่ใช่ค่ะมาศึกษาดูแล้วเป็นทางกายเนี่ยถึง 70-80% คือมีปัญหากับหลอดเลือดว่าง่ายๆมีปัญหากับหลอดเลือดเลือดมันก็ไม่ไปเลี้ยงดีมันก็ไม่ไปโฟทำให้อวัยวะนั้นมันก็ไม่ปึงปังขึ้นมาใช่ไหมงั้นก็คืองั้นคนเอาอย่างนี้ สุขภาพทางเพศเนี่ยสัมพันธ์กับสุขภาพองค์รวมของร่างกายและสัมพันธ์กับสุขภาพของหลอดเลือดคือมันเป็น ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากเช่นคุณจะ ไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมีแบบเพศปึงปังโดยที่ในร่างกายคุณมีโรคเต็มไปหมดคุณเป็นมะเร็งระยะ4อยู่คุณเป็นเบาหวานฉีดอินซูลินอยู่คิดว่าไอ้นั่นมันจะแข็งไหมคะก็คือสุขภาพทางเพศเนี่ยมันสัมพันธ์กับสุขภาพองค์รวมของร่างกายคุณและสัมพันธ์กับสุขภาพของหลอดเลือดเพราะหลอดเลือดนี่เป็นเหมือนถนนนำพาทุกสิ่งทุกอย่างฮอร์โมนต่างๆใช่ไหมอะไรต่างๆไปเลี้ยงเอาออกซิเจนต่างๆสารอาหารต่างๆไปสู่เซลล์นั่นก็คือดูแลหลอดเลือดค่ะที่หมอจะสื่อมาเนี่ยก็คือ ดูแลหลอดเลือดเลยแล้วสุขภาพองค์รวมคุณดีสุขภาพเรื่องนั้นก็ดีด้วยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่คุณโรคเต็มตัวเลยแล้วจะมาทำให้อวัยวะนั้นมันปึงปังขึ้นมานกเขาขันแข็งแรงอะไรมันไม่ใช่ งั้นมาดูปัจจัยเสี่ยงของการที่จะเกิดโรค ED นะคะก็คือ1อายุคุณมากขึ้นความมันก็มีความเสื่อมของหลอดเลือดเสื่อมของนู่นนี่นั่นอันนี้ก็คืออายุก็ต้องทำใจระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นกันทุกคนบางคน80ยังปึงปังอยู่เลยบางคนแค่30กว่ายุคนี้มีความเครียดเยอะแยะหรือแบบรักษากินเหล้าสูบบุหรี่ตลอดไม่ปึงปังแล้วก็มี นั่นก็คือแค่เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ ของโรค ED ก็คือ 1 อายุ อันที่2คือโรคประจำตัวที่คุณมีส่วนใหญ่จะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด เบาหวานความดันไขมันโรคสโตรกหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเนี่ยค่ะโรคกลุ่ม NCD เนี่ยทำให้ อวัยวะเพศแข็งตัวน้อยลงมาก คือเกิดภาวะนกเขาไม่ขันได้ การศึกษาเนี่ยเขาบอกคุณเป็นเบาหวานเนี่ยโอกาสเกิดภาวะ ED นกเขาไม่ขันเนี่ย4เท่านะ เพิ่มขึ้น4เท่าจากคนทั่วไปนะ ก็คือหลอดเลือดคุณมีการอักเสบ น้ำตาลคุณไหลผ่านหลอดเลือดฟืดฟืดฟืดมันก็ไปบาดหลอดเลือดใช่ไหมมันก็ไปบาดหลอดเลือดที่เลี้ยงเพนิสด้วยค่ะ หลอดเลือดก็เลือดก็ไม่แข็งตัว นกเขาก็ไม่ขัน งั้นคุณต้องรักษาที่ต้นเหตุของอันเนี้ยแล้วคุณก็จะดีขึ้นใช่ไหมไม่ใช่มานั่งอัดยาเรื่องนกเขาไม่ขันอย่างเดียวมันก็ปลายเหตุค่ะ ข้อต่อไปเรื่องเครียด ความเครียดก็มีผลมากๆค่ะ เพราะว่าความเครียดทำให้หลอดเลือดหดรัดตัว เราต้องการขยายตรง penis ให้เลือดไป flow ไป fill ไปเต็มเขาเรียกว่าเป็น filling tissue เลือดไปเลี้ยงเต็ม แล้วคุณมีแต่ความเครียดอะความเครียดหลอดเลือดคุณหดรัดตัวนะ งั้น ไม่ได้ค่ะ ปล่อยวางซะ อย่าเครียดมาก แล้วบางคนเนี่ยพอมีเครียดเรื่องการเรื่องงานมา แล้วมาอยู่กับไม่แข็งตัว วนคราวนี้วนเกิดภาวะวนลูปเป็นวนลูป vicious cycle อ่ะคือแบบโอ๊ยกลัว ฉันจะไม่แข็งอีกเปล่ารอบหน้า ฉันจะทำยังไงเนี่ยไม่แข็งอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ไม่แข็งครั้งนี้ก็ไม่แข็งก็จะเป็นวนภาวะวนลูปแหละเพราะความเครียดทำให้หลอดเลือดมันหดตัว การอดนอนก็มีผลค่ะลองแบบว่าโหอดนอนเมื่อคืนนี้ฉันไป jet lag เดินทางจากประเทศนี้อ่อนเพลีย เพราะว่าอดนอนก็สัมพันธ์กับความเครียดเมื่อคุณอดนอนฮอร์โมนเครียดคุณสูงพอฮอร์โมนเครียดสูงหลอดเลือดหดตัว ใช่ไหมคะมันสัมพันธ์กันหมดหรือบางคนทานยาบางชนิดเช่นเป็นยาซึมเศร้ายาจิตเวชอะไรพวกนี้ค่ะมันจะไปบล็อกการส่งสารในสมองเลยค่ะที่แบบพอเราเห็นปุ๊บสื่อสารสื่อประสาทในสมองกระตุ้นให้เกิดมา reflex มันที่หมอพูดแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปกินยาต่างๆก็บล็อกสารสื่อประสาทสมองฉันก็แบบเปื่อยไปไม่มีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นนะคะ แอลกอฮอล์นี่ก็มีผลมากแอลกอฮอล์เนี่ยจะลดทั้งการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดทั้งเลือดไปเลี้ยงที่ penis คือแบบหมดเลยอ่ะงั้นก็คืออย่าเอาสารพิษเข้าร่างเลยค่ะแอลกอฮอล์บุหรี่เนี่ยบุหรี่สารพิษที่เราสูบๆกันเข้าไปทำให้หลอดเลือดหดรัดตัว หลอดเลือดหดรัดตัวก็เราต้องการหลอดเลือดพองอ่ะเพื่อจะแบบปึงปังใช้งานได้อ่ะนี่มันก็บุดทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทำให้เลือดไปเลี้ยงที่องคชาตน้อยลงนะคะแถมเหล้านี่ทำให้ ฮอร์โมนเพศลดลงอีกต่างหาก แล้วก็พวกอุบัติเหตุค่ะหรือมีการผ่าตัดบริเวณนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะ ED นกเขาไม่ขันได้เช่นเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วไปผ่าตัดแล้วไปโดนเส้นประสาทพอดีอุบัติเหตุรถชนเปี้ยงมัน reflex แถวไขสันหลังไปผ่าตัดอะไรพวกนั้นมันก็จะทำให้มีผลต่อการแข็งตัวเหมือนกันหรือแบบเป็นมะเร็งต้องไปฉายแสงบริเวณนั้นเส้นประสาทโดนทำลายหมดอันนี้ค่ะก็คือเป็นสาเหตุที่หมอหามาให้ว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยแต่หลักๆเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากหลอดเลือดหลอดเลือดคุณมีปัญหา คุณแก้ให้มันตรงจุด ถ้าเกิดไปหาทางหมอทั่วไปเขาก็จะมีให้เป็นยังไงหรอ ใช้เป็นเครื่องปั๊มมันไม่แข็งเลยเหรอปั๊ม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 ใส่ปั๊มดึงเลือดเข้ามาแล้วก็เอายางรัด <laughs> ยางรัดตรงโคนอันนี้เป็นการรักษาของทางการแพทย์นะคะคือมีเครื่องปั๊มสุญญากาศพอเลือดมันมาฟิลดีแล้วเราก็รัดตรงโคนเอาไว้แล้วอย่าเกินครึ่งชั่วโมงต้องปล่อยแล้วนะงั้นแบบว่าขาดเลือดไปเลี้ยงปลาย penis เน่ากันพอดีอันนี้ก็เป็นการรักษาที่ทางการแพทย์หรือใช้ยาฉีดเข้าไปที่ตัว penis เลยให้มันปึ๋งขึ้นมาหรือจะใช้เป็นยากินเหมือนไวอากร้าค่ะกินก่อนครึ่งชั่วโมง คือมันยาพวกนี้มันจะไปบล็อก เอนไซม์ PDE5 เอนไซม์ตัวนี้ค่ะมันก็คือ phospho ชื่อเต็มนะ phosphodiesterase มันก็ทำให้เลือดโฮอยู่ข้างในอันนี้ก็คือมันพอยาเนี่ยมันจะไปขยายหลอดเลือดคุณก็มีปัญหาที่อื่นได้เช่นเวียนหัว ปวดหัววูบวาบทั้งตัวเพราะว่าหลอดเลือดคุณขยายไงไม่ได้ขยายแค่ตรง penis อย่างเดียว ซึ่งก็คนที่เป็นโรคหัวใจก็ไม่ควรทานค่ะเดี๋ยวหลอดเลือดมันขยายเลือดไปเลี้ยงอะไรไม่พอก็เกิดปัญหาได้ช็อกได้เลยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการรักษาทางการแพทย์หรือเดี๋ยวนี้เขามีการผ่าตัดใส่แกนเข้าไปแล้วก็มีตัวบีบน้ำอยู่ในถุงอัณฑะพออยากจะมีเพศสัมพันธ์เหรอบีบบีบบีบเอาน้ำเข้าไปพองมันก็โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเนี้ยนี่ก็คือรักษาที่ปลายเหตุค่ะหรือเดี๋ยวนี้เขามี shock wave นะเป็นเหมือนกับคลื่นเสียงความถี่สั้นเข้าไปกระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงที่ penis เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือทางการแพทย์ก็ช่วยกันไปแต่ทางจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูแลสุขภาพองค์รวมโรคต่างๆไม่ให้ถามหาความเครียดนอนให้พอออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการรักษาที่ต้นเหตุหลอดเลือดคุณดีขึ้นไปหมดไม่ใช่แค่เรื่องปึงปังบอกแล้วว่ามันทุกองค์รวมมันสัมพันธ์กันโรค NCD ที่เมื่อกี้พูดว่าเป็นเบาหวานทำให้เกิด ED เพิ่มขึ้นตั้ง4เท่าใช่ไหมคือการที่จะเลือดมาแข็งตัวได้ดีเนี่ยคือร่างกายเราพอสมองกระตุ้นปุ๊บมันจะหลั่งไนตริกออกไซด์เลยค่ะมันก็คือไปเปิดหลอดเลือดเลยทำให้หลอดเลือดเพิ่มขึ้นงั้นคุณถ้าจะดูแลเนี่ยคือพยายามทานอาหารที่มีไนตริกออกไซด์สูงๆคุณก็จะแบบปึงปังได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งคนก็บอกว่าหมอแล้วเราจะแก้ไขยังไงก็คือแก้ตามสาเหตุนะเมื่อกี้ที่หมอพูดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างล่ะ เป็นโรคหลอดเลือดความเครียดอดนอนไม่ออกกำลังกายทานสารพิษเหล้าบุหรี่หรือไปผ่าตัดอะไรตรงนั้นเราก็แก้ที่จุดนั้นงั้นถามว่าอ้าวตัวของหมอมีตัวช่วยไหมก็ Bio D Plus เนี่ยค่ะตรงจุดมากๆช่วยเรื่องปึงปังมากๆเพราะหมอใส่ไอตัวที่มันเพิ่มไนตริกออกไซด์เนี่ยให้มันเลือดไปเลี้ยงที่เซลล์นั้นเพิ่มขึ้นนำออกซิเจนไปเพิ่มขึ้นได้เป็น400เท่าอ่ะก็คือใส่ flaxseed ใส่บีทรูทกระชายปรับสมดุลฮอร์โมนกระชายนี่ทำให้เทสโทสเตอโรนหรือไม่ใช่แค่เรื่องผู้ชายนะคะแต่อันนี้มันเน้นเกี่ยวกับหลอดเลือดมาก Bio D Plus เนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับบำรุงหลอดเลือดมากแต่ถามว่าตัวอื่นๆก็ช่วยไหมถ้าคุณ มีการอักเสบในร่างกายโอเมก้า3ก็ช่วยอยู่แล้วใช่ไหมก็คือทำอะไรก็ได้ที่ลดการอักเสบของหลอดเลือด คือการอักเสบของหลอดเลือดเป็นตัวนำของทุกๆโรคค่ะโรค NCD ก็เกิดจากหลอดเลือดอักเสบก่อนแล้วก็พอเป็นโรคมาต่างๆไอ้นั่นก็ไม่แข็งเหมือนกันก็คือนกเขาก็ไม่ขันเหมือนกันบอกแล้วว่าสุขภาพทางเพศสัมพันธ์กับสุขภาพหลอดเลือดสุขภาพองค์รวมงั้นก็คือคุณจะทำให้ร่างกายลดการอักเสบโอเมก้า3ก็ช่วยวิตามินดีช่วยไหมช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนก็ช่วยใช่ไหมโปรเบต้าช่วยไหมก็ช่วยเป็นทางอ้อมๆคุณใส่สารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปคุณดูแลลำไส้ดีระบบภูมิคุ้มกันคุณดีการอักเสบในร่างกายคุณลดลงมันก็ปึงปังตามมาค่ะแต่ไบโอดีพลัสนี่คือเป็นตัวช่วยเลยคือเน้นหลอดเลือดเลยใส่สารสกัดจาก flaxseed ใส่บีทรูทใส่ไลโคปีนคือมาจากธรรมชาติทั้งนั้นน่ะคือแบบว่าเหมือนกับแต่ถ้าจะหาจากธรรมชาติทานก็หาเลยค่ะแต่บางคนบอกว่าไม่ปึงไม่ปังอาการวัยทองสูงมากเลยแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรให้หมอช่วยหน่อยก็หมอแนะนำไบโอดีพลัสเลยค่ะเพราะมันมีไนตริกออกไซด์สูงมากมีตัวไฟโตเอสโตรเจนจาก flaxseed ช่วยปรับสมดุล ของเอสโตรเจนส่วนเกินผู้ชายที่มีพุงเอวอ้วนๆเนี่ย มันจะไขมันพวกนั้นนะคะมันจะเปลี่ยนจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายเนี่ยมาเป็นเอสโตรเจนทำให้กลายเป็นไม่ปึงไม่ปังเทสโทสเตอโรนลดลง drop ลงไม่เพียงพอหรือกิน xenoestrogen มาก็เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะทำให้ เทสโทสเตอโรนคุณลดลงอ่ะไขมันรอบเอวเนี่ยนะมันสร้างเอสโตรเจนได้นะคะแล้วเป็นเอสโตรเจนที่ไม่ดีด้วยนะ เป็นเอสโตรเจนที่แบบเหมือนกับว่ากระตุ้นการอักเสบอะค่ะเอสโตรเจนมีหลายฟอร์มเอสโตรนเอสตราไดออลเอสไตรออลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งภายนอกเข้ามาเนี่ยเป็น xenoestrogen นะหรือสร้างจากไขมันเราก็เป็นเอสโตรเจนที่ไม่ดีค่ะ นะคะงั้นก็คือ หมอเคยทำคลิปเรื่องเพศไว้แล้วว่าควรกินอะไรตอนนั้นหมอพูดไว้เลยให้กินบีทรูท แบบอันนี้แหละค่ะมันเป็นตัวเพิ่มไนตริกออกไซด์มากๆหาแตงโมทานหา flaxseed ทานหาถั่วแอลมอนด์ทานเดี๋ยวหมอแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ให้ด้วยแต่ถ้าเกิดคนสนใจว่าเฮ้ยยังไงจะช่วยก่อนมันก็เป็นการช่วยที่ไบโอดีพลัสก็ใส่สารอาหารดีๆเข้าไปบำรุงหลอดเลือดแต่คุณก็ปรับข้ออื่นด้วยไม่เครียดนอนให้พอออกกำลังกายรักษาที่ต้นเหตุของโรคคุณเป็นเบาหวานหรอจะมานั่งฉีดอินซูลินกินยาลดน้ำตาลไม่ใช่ค่ะคุณก็ต้องไป รู้ว่าสาเหตุของเบาหวานมันเกิดจากอะไร คุณก็ต้องไปแก้ที่จุดนั้นซึ่งหมอก็ทำคลิปไว้แล้วซึ่งพูดในคลิปนี้จะยาวเกินก็ไปฟังคลิปว่าเบาหวานหมอให้แก้ยังไงบ้างอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้อะไรคุมน้ำตาลให้ร่างกายเราดีขึ้นแล้วหลอดเลือดคุณก็จะแข็งแรงดีนะคะก็ฝากเอาไว้เรื่องว่า ผู้ชายไม่ปึงไม่ปังแล้วมีอะไรช่วยได้บ้างก็ทำตามที่หมอพูดมาค่ะคือแก้ที่สาเหตุทั้งหมดนะคะแล้วก็อาจจะบำรุงด้วย Bio D Plus ก็ได้หรือจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ที่ใครคิดว่าร่างกายเราขาดที่จุดนั้นเช่นไม่ได้โดนแดดเลยกับวิตามินดีไม่ได้ค่อยได้กินปลาเลยโอเมก้า3ไม่พอการอักเสบเยอะกว่าโอเมก้า3ไม่ได้กินสารต้านอนุมูลอิสระมันลุมมะขามป้อมเบต้ากลูแคนอะไรก็โปรเบต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลักๆก็คือ Bio D Plus เลยบำรุงหลอดเลือดได้ดีมากๆนะคะแต่ต้องทำข้ออื่นร่วมด้วยโอเคค่ะก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะคะให้ทุกคนสุขภาพดีสุขภาพทางเพศดีสุขภาพองค์รวมดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ